สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเพิ่มเส้นขอบของหน้าใน Word นะครับเพื่อตกแต่งให้เกิดความสวยงามนะครับก็ไม่ยากมากเลยทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับเราไปที่ตรงนี้เลยนะครับสัญลักษณ์นี้เลยเส้นขอบของหน้านะครับอ่าเราคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นตัวเลือกมาว่าเราต้องการแบบไหนนะครับมีตั้งแบบอ่าอันนี้เป็นแบบสไตล์ทั่วไปธรรมดาอ่ามีแบบเส้นประแบบเส้นซ้อนสองเส้นอ่าเรามาลองดูก่อนลองอันนี้นะครับเส้นแบบนี้คลิกเข้าไปแล้วกดตกลงนะครับเส้นก็จะเพิ่มมาในหน้า Word ของเรานะครับอ่าผมอยากเปลี่ยนเป็นแนวอื่นบ้างอ่าเป็นแนวคลาสสิกเป็นเส้นตรงธรรมดานี่ก็มีเรื่องอ่าเส้นตรงตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปแล้วก็กดตกลงนะครับเห็นไหมครับว่ามันก็จะปรับเป็นเส้นตรงให้เรานะครับที่กรอบของหน้านะครับที่กรอบของหน้ากระดาษหรือผมอยากเปลี่ยนเป็นรูปดอกไม้เป็นศิลปะอื่นๆนะครับเราก็มาดูด้านล่างนี่เลยครับตรงที่งานศิลป์นะครับตรงที่งานศิลป์เราคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกเป็นดอกไม้เป็นไอเค้กเป็นไอศกรีมเป็นรูปต่างๆมากมายเยอะแยะเลยนะครับอ่าผมเลือกอันนี้อ่ะผมเลือกอันนี้นะครับอันแรกเนี่ยสีแดงๆนี้นะครับคลิกเข้าไป แล้วก็กดตกลงนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นขอบของหน้านะครับผมจะเป็นแบบอื่นอีกนี่นะครับอ่าเลือกรูปแบบอื่นบ้างอ่าอย่างเช่นผมเดี๋ยวผมสุ่มๆสักอันนะครับอ่าเช่นเป็นสีสีอันอ่าอย่างเช่นเป็นสีอันนี้เลยครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับนี่มันก็จะเป็นเส้นกรอบแบบนี้เลยนะครับแม้ว่ามันก็ไม่ยากมากนะครับทุกคนสามารถทำได้ก็เรียนรู้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวไปพบกัน อี พี ถัดไปนะครับ